โอ้กระต่ายของเจนนี่น่ารักจังเลย เธอเอาเขามาโรงเรียนด้วยล่ะ
Hi.
แต่อาจารย์เขาเป็นภูมิแพ้กับสัตว์เลี้ยง
Heck no!
แล้วเธอเข้มงวดมากเลยนะ ตอนนี้มีกฎห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาในโรงเรียนแล้วล่ะ แม้ว่าจะเป็นกบสวยๆแบบนี้ก็ตาม ฉันยังเป็นภูมิแพ้อยู่เลยอะ งูน้อยน่ารักจัง
Thank you.
งูเหรอ นักเรียนเอาน้องแมวมาเรียนด้วยอีกแล้ว หวังว่าพวกเขาจะไม่โดนจับได้นะ
Companies looking for a good location in the location.
อาจารย์กำลังอธิบายส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์อยู่
Oh.
แล้วเธอกำลังใช้เลเซอร์ในการชี้
Okay.
เดี๋ยวก่อนนะ แมวไปไหนแล้วอะสาวๆตกใจกันมากเลยล่ะ แต่น้องแมวชอบเลเซอร์มากเลยนะ
And he cannot.
เซอร์ไพรส์
What?
อาจารย์คิดว่าน้องแมวตัวจิ๋วเป็นเจ้าเสือตัวโต เลเซอร์เป็นทางเดียวที่จะทำให้มันออกไปไกลๆ
Ooh!
แล้วพวกที่แหกกฎดูเหมือนว่าจะเจอปัญหาแล้วล่ะ ได้ F ไปเลยแล้วกัน
Ew.
มันไม่แฟร์เลย
Please go away!
วิชาเคมีเป็นวิชาที่ยากอยู่เหมือนกันนะ
Comes to mind, don't want.
นักเรียนคนนี้มาสายเพราะว่าไปหาหมอฟันมา อุ๊ปส์
Wow.
ดูแย่จังเลยอะ อะไรอยู่ใต้ผ้าพันแผลเขานะ ว้าว น้องหอยทากแกรี่ เขาน่ารักมากเลย อย่าให้อาจารย์เห็นนะ แกรี่กำลังวิ่งอย่างเร็วที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ แต่ไม่เร็วพอ เพราะว่าอาจารย์เร็วกว่าน่ะ ดูเหมือนว่าเจ้าของของแกรี่จะโดนจับได้คาหนังคาเขาเลย ตอนนี้เขามีปัญหาใหญ่แล้วล่ะ
Okay.
ดูเหมือนว่าแกรี่จะได้ตั๋วอะไรสักอย่าง ดูเหมือนจะต้องรีบหน่อยแล้ว
Ooh.
What?
แกรี่โดนจับแล้วล่ะ มีคนทิ้งเปลือกกล้วยอยู่เต็มทางเดินเลยอะ อาจารย์เกือบจะล้มแล้วเชียว
Oh.
นี่มันเปลือกกล้วยเต็มไปหมดเลย
Ew.
ใครทำแบบนี้ นักแสดงตลกหรือลิงหรือเปล่าเนี่ย เดินตามมันไปจะได้เจอตัวการ
What?
เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันลิงจริงๆปะเนี่ย แล้วมันมาทำอะไรในห้องโถงนี้นะ โอ๊ยตายแล้ว ไม่ ก็แค่คนที่ชอบกินกล้วยน่ะ
Oh.
แล้วเธอใจดีมากเลยนะ นี่มันอร่อย มากเลยล่ะ
Yes, I really like this sweater.
แถมยังดีต่อสุขภาพด้วย
We have in red in medium. No.
อาจารย์กำลังเก็บการบ้านของทุกคนอยู่
Mm.
การบ้านของแอมเบอร์ดูเหมือนจิ๊กซอว์เลยล่ะ ใช่ค่ะ หมาของหนูกินมันหมดเลยค่ะอาจารย์ไม่เชื่อคำพูดของเธอหรอก
Mm-mm.
อย่างนั้นเธอเลยได้ F ไปเลย แต่เจ้าเพื่อนสี่ขาไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนั้นหรอกนะ งั้นตอนนี้เธอได้ F ไปเลย แล้วก็โดนกักบริเวณด้วย
Uh-oh.
โกรธน้องหมาตัวเล็กแบบนี้ไปได้ยังไงนะ เธอนี่แปลกจังเลย
Oh, sorry.
มาตินพากบตัวใหญ่มาเรียนกับเขาด้วย ถึงมันจะเป็นการแหกกฎก็ตาม เขารักมันมากเลยล่ะ อุ๊ปส์ นั่นอาจารย์ผู้เข้มงวดมาทำลายความสนุกแล้วล่ะ เธอคิดว่านี่มันเป็นแค่ของเล่น แต่จริงๆแล้วมันคือกบวิเศษ ว้าว เธอสวยมากเลย การจูบนี้มันมีเวทมนต์จริงๆด้วย แต่ไม่ใช่ว่าทุกจูบจะมีเวทมนต์นะ ดูเจ้าขนปุยแบบนี้เป็นตัวอย่างได้ มันนี่เลยนะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนของเราอีกครั้ง โอ้ทำไมคริสต้องเอากระเป๋าเดินทางกับหมวกมาด้วยนะ อ๋อ มันก็เข้าใจได้อยู่นะ เธอเพิ่งกลับมาจากทริปท่องเที่ยวรอบโลกไง ว้าว มีรูปสวยๆเต็มเลย ถึงเวลาเรียนแล้ว
Ah.
วันนี้เรียนวิชาภูมิศาสตร์ นั่นมันเสียงอะไรอะใครทำเสียงแบบนี้นะ ฉันต้องตรวจสอบให้ถี่ถ้วนหน่อยละ ดูเหมือนมีคนเอานกมาในห้องเรียนนี้เลย แต่ฉันยังไม่เจอหลักฐานอะไร
What?
โอ้ถั่วเหรอ น่าอร่อยจัง
Yeah.
ตอนนี้อาจารย์ใจเย็นลงแล้ว อะไรนะ่ะกระเป๋าของคริสมีนกแก้วอยู่ในนั้นด้วยเหรอ นี่คือริสกี้ อาจารย์รู้แล้วว่าเธอเอาเพื่อนขนฟูมาด้วย คริสเลยโดนทำโทษให้ออกไปจากห้อง ไปพร้อมกับนกแก้วของเธอเลย
Sorry.
ใครจะโกรธเธอลงนะ
Aw.
เขามีสีเต็มตัวเลย และขนของเขาสวยมากเลยนะ คลาสสอนดนตรีนี้มันสนุกสุดๆเลย แล้วดูเหมือนว่านักเรียนกำลังเล่นดนตรีอย่างมืออาชีพ นั่นมันเจ๋งไปเลย เพลงนี้จะต้องฮิตแน่นอน ทุกคนกำลังเล่นดนตรีไปจนกระทั่ง อาจารย์เริ่มเป่าฟลุต อุ๊ปส์ มีคนเอาน้องงูมาโรงเรียนด้วยเหรอ แล้วดูเหมือนว่าน้องจะชอบท่อนโซโล่ของอาจารย์นะ ทุกคนหนีเร็ว มีงูอยู่ในนี้ คุณครูเธอตกใจมากเลยล่ะ เธอตั้งใจจะร้องเพลงเพื่อที่จะทำให้น้องงูกลัว เพราะว่าเสียงของเธอเคยทำให้นักเรียนทุกคนตกใจมาก่อน ถ้ามัน work กับนักเรียนทุกคน มันก็น่าจะ work กับน้องงูนะ สุดท้ายแล้วความสามารถของเธอก็ได้ผล
Yeah.
วันนี้มีนักมายากลมาโรงเรียนของเราด้วย ทุกคนรอที่จะดูไม่ไหวแล้ว ว้าว นี่มันหมวกวิเศษ มีกระต่ายอยู่ในนี้ด้วยเหรอ เจ๋งไปเลย นี่มันเวทมนต์ น่ารักมากเลย ดูเหมือนว่าอาจารย์จะไม่ค่อย happy เท่าไหร่ เพราะว่าเธอมีภูมิแพ้กับเวทมนต์แบบนี้ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ โชว์ของเธอจบแล้วล่ะ อาการภูมิแพ้ของเธอยิ่งแย่ลงไปอีก คุณนักมายากลลืมหมวกของเธอ ยังมีน้องกระต่ายอยู่ในนี้อีกเหรอ ว้าว มีกระต่ายอยู่ในนี้เต็มเลย พวกเราต้องทำให้มันหายไปเดี๋ยวนี้เลย แต่ดูเหมือนว่าคุณครูจะจำคาถาเวทมนต์ไม่ได้นะ คราวหลังก็ตั้งใจเรียนกันหน่อยแล้วกัน ดูเหมือนว่าสาวๆกำลังสนุกอยู่กับการใช้ฟิลเตอร์ใน Snapchat สัตว์เลี้ยงแบบนี้เอามาเรียนด้วยได้ใช่ไหม ดูเหมือนว่าพวกเธอจะมีไอเดียแล้วล่ะ ทำไมไม่ลองใส่ฟิลเตอร์น้องหมาให้อาจารย์ด้วยล่ะ โอ้ น่ารักจังเลย ดูเหมือนว่าเธอก็มีภูมิแพ้กับฟิลเตอร์แบบนี้เหมือนกัน แล้วตอนนี้นักเรียนจะทำยังไงกันนะ พวกเธอไม่อยากให้อาจารย์ดู แต่อาจารย์ก็จะดู ตอนนี้คงไม่ตลกแล้วล่ะ พวกเธอน่ารักจังเลย มีใครอยากเลี้ยงพวกเธอไหมนะ
Okay.
อาจารย์มีวิธีของเธอเสมอแหละ ดูเหมือนว่ามีของมาส่งด่วนกลางห้องเรียนเลย นี่ต้องเป็นความผิดพลาดแน่ๆ ไม่น่ามีใครสั่งแครอทเยอะขนาดนี้หรอก แต่คนส่งของบอกว่าไม่ครับ ไม่ผิดพลาดแน่นอน อาจารย์เซ็นเพื่อรับของเรียบร้อย แล้วเราจะทำอะไรกับแครอทพวกนี้ดีนะ เราต้องเอามันออกไปเดี๋ยวนี้เลย อะไรอะกระต่ายพวกนั้นมาจากไหนกัน พวกมันสั่งแครอทพวกนี้เหรอ เป็นไปได้ยังไงอะพวกมันไม่มีนิ้วมือด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่าลีกำลังให้อาหารอะไรอยู่นะ เขามีหมาอยู่ในล็อกเกอร์ของเขาหรือไง แล้วใครจะไปรู้ล่ะ
What?
อาจารย์อยากจะรู้มากเลยว่าเขาซ่อนอะไรไว้ แล้วจะเปิดล็อกเกอร์ของเขาได้ยังไงนะ บางทีอาจจะไม่ใช่ม้าในนั้นหรอก อาจจะเป็นแพะก็ได้ นี่มันบ้าไปแล้ว ล็อกเกอร์ก็เปิดแล้วเหรอเนี่ย สรุปว่ามันกลายเป็นที่บูชาอาจารย์เหรอเนี่ย เธอตกใจมากเลยล่ะ จริงๆแล้วมันก็ดีอยู่นะ แต่ทำไมพวกเขาไม่ไปขยันทำการบ้านให้มากกว่านี้เล่า งั้นเฉยๆไว้ละกัน โอลิเวียเอากระต่ายของเธอมาเรียนด้วยล่ะ นักเรียนทุกคนชอบมันมากเลย แล้วพวกเธอก็อยากจะเลี้ยงมันด้วย อุ๊ปส์
Hi.
อาจารย์มาแล้วล่ะ โอลิเวียถูกจับได้แล้ว เธอก็เลยต้องเอาน้องกระต่ายไปซ่อนก่อน เธอต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ว้าว นี่มันมากเกินไปหน่อยปะเนี่ย โอลิเวียจะเอาน้องกระต่ายไว้ในปากได้นานขนาดไหนนะ โอ้ยตายแล้ว อาจารย์เรียกโอลิเวียด้วยล่ะ โอ้ไม่นะ ตอนนี้ต้องแย่มากแน่เลย ดูเหมือนว่าโอลิเวียก็ทำได้ดีอยู่นะ แต่เธอไม่สามารถเลี่ยงคำถามของอาจารย์ได้หรอก ยังไงเธอก็ต้องตอบคำถามนี้นะ ตอนนี้เธอเจอปัญหาใหญ่แล้วล่ะ เธอโดนไล่ออกไปจากห้องเรียนแล้ว เพราะว่าเธอเอาน้องกระต่ายมาด้วย ดูเหมือนว่าอาจารย์จะต้องวางแผนสักหน่อยสำหรับนักเรียนที่ชอบแหกกฎเอาสัตว์เลี้ยงมาเรียนกับพวกเขา เธอรักงานของเธอมากเหมือนกับที่นักเรียนรักสัตว์เลี้ยงของพวกเขานั่นแหละ ดูเหมือนว่าจะมีหลักการทางวิทยาศาสตร์เต็มไปหมด การแต่งหน้าสูตรพิเศษของเธอ เธอเรียกมันว่า A บวก เธอจูบหนังสือที่เธอชอบทุกเล่ม เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันหนังสือเกี่ยวกับน้องแมวเหรอ เธอจูบเล่มนี้ไม่ได้นี่ โอ้ตายแล้ว เธอเป็นภูมิแพ้อีกแล้วล่ะ อาจารย์แสนดีพยายามที่จะเข้าใจนักเรียนของเธอ ตอนนี้พวกเขาเอาสัตว์เลี้ยงมาได้แล้วล่ะ แต่มันต้องเป็นของเล่นแบบนี้นะ แค่นี้แหละคงพอสำหรับนักเรียนแล้ว พวกเขารักมันมากเลยอะและดูเหมือนว่าพวกเขาก็รักอาจารย์เหมือนกันนะ อาจารย์ใหญ่เข้ามาตรวจนักเรียนในห้องแล้วล่ะ โอ้ เขาก็เป็นภูมิแพ้เหมือนกันเหรอเนี่ย แพ้หนักเลยล่ะ นี่มันน้องสัตว์เลี้ยงปลอมนะ โอ้ยตายแล้ว
What?
คงไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วละมั้งตอนนี้ อาจารย์ใหญ่เขาป่วยหนักเลยล่ะ ต้องเพิ่มกฎใหม่เข้าไปแล้ว คุณคิดว่านักเรียนของเราจะแอบเอาอะไรเข้ามาเรียนด้วยอีกในวิดีโอถัดไปนะ คุณชอบวิดีโอใหม่ของเราไหม คุณชอบตอนไหนมากที่สุดหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากช่อง Troom Troom Trick